สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวอีกรอบนึงเนาะค่ะพอดีมีลงมาเอาตะไคร่ เฮ็ดโคกหนองนาน้ำ ปีนี้บ่ได้หยังขายแต่ตะไคร่ปลูกตะไคร่ไว้ นี่เฮ็ดโคกหนองนาสามไร่ ปลาก็เลี้ยงไว้อยู่ วันนี้พามาเบิ่งเขาอีกรอบนี่เป็นรอบที่สามสำหรับเขา ที่ บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่มีปุ๋ยเคมีบ่มีสารเคมี เป็นสารจุลินทรีย์อย่างเดียวล้วนๆเลย ใส่เทื่อเดียวพร้อมใส่ตาตอนเคยก็เคยบอกพี่น้องเนาะคะมื้อนี้พาลงมาเบิ่งในในในแปลงหน้าเพราะว่ามาทุกเทื่อนี่ สิรีวิวข้างนอกให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้พามาเบิ่งในในแปลงหน้าเฮา ว่าเป็นจังได ประมาณใดเนาะค่ะสำหรับผู้ใดต้องการปรับเปลี่ยน ต้องการปรับเปลี่ยนบ่อยากลงทุนหลายเนาะค่ะเขาก็ราคาซ้ำนี่ ซ้ำพี่น้องเห็นจะเห็นแต่พี่น้องเขาโจมว่าเขาราคาถือปุ๋ยแพง ก็ราคาเขาก็ไปตามตลาดเนาะค่ะแต่ว่า เรื่องปุ๋ยเขาสามารถปรับได้ อันนี้เป็นเขาที่บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ใส่เลยเนาะค่ะบ่ใส่เลย อันนี้บ่ได้ใส่เลย เป็นอันนี้อยู่ย่างเขามาในในช่วง ในแปลงหน้าลงมาเบิ่งในแปลงหน้าให้พี่น้องเขาเห็น ใส่สารจุลินทรีย์ดรดิน ต้องยกนิ้วให้สำหรับผู้ผลิตเนาะค่ะผู้ผลิตอันนี้เพิ่นก็เข้าห้องวิจัยตั้งเจ็ดปีแปดปีเนาะค่ะซัวเพิ่นสิได้ออกมาให้ใส่ ก็ประวัติเพิ่นเนาะเพิ่นก็เล่าให้ฟัง ต้องขอบคุณเพิ่นขอบคุณเพิ่นหลายๆพุ่นละพี่น้อง ที่หาทางออกให้เกษตรกร ถ้าพี่น้องบ่ได้ลงทุนลงทุนบ่หลาย เอ่อ ตีไปซะไรละเอาแบบเต็มที่พี่น้องเนาะสองร้อยห้าสิบเนาะ สองร้อยห้าสิบเอาไร่หนึ่งเต็มเต็มจริงๆมันใส่ได้สองไร่เนาะพี่น้องเฮา แต่ว่าก็ คือว่านั่นล่ะ ย่านบ่งามเพิ่นว่า <laughs> ที่จริงใส่ได้สองไร่เขาสิยาวเนี่ยเขาก็สิประมาณเพียงแอวเลยจักน้อยเนาะค่ะเขาก็ขอเจ็ดสิบเก้า เป็นเขาอ่อนเขานุ่มเนาะค่ะเขาพื้นนุ่ม ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ก็ทุกปีแตะกอนนี่ก็เคยใส่ เคยใส่ปุ๋ยเคมีแต่ว่าก็บ่เห็นว่าสิงาม กว่านี้เนาะบ่เห็นงามกว่านี้ แต่ว่า เฮ็ดยากใส่ปุ๋ยสองรอบสามรอบ อ้อยแล้วอ้อยอีกเนาะเห็นพี่น้อง เฮาใส่ แต่นี่ก็โยนไปโยนไปโยนอันนี้บ่ได้ย่างลงโยนในแปลงหน้า พูนย่างอ้อมอยู่คันแท้พุ่น ย่างโยนอ้อมอยู่คันแท้พุ่นนะฟาดมาเอา อันนี้คือมันกระจายมาเองเนาะค่ะพี่น้องกระจายมาเอง ก็สิ โทรศัพท์เต็ม <laughs> ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง อ่ะตัดสินใจเอาเด้อสิใส่ปุ๋ยเคมีสองพันหกพันเจ็ดหรือว่าสิใส่ ถุงละสองร้อยห้าสิบบาทใส่ได้สองไร่ใส่หนึ่งไร่สองไร่แต่ว่าต้องมีน้ำเนาะค่ะหน้าปีก็ใส่ได้เด้อหน้าปี หน้าปีบ้านเฮาสิมาสาจักหน่อยใส่ถุงละไร่ เพราะว่าน่าจะเดือนสิงหาถ้าเป็นเขตทั้งเฮาเนาะ แต่ว่าผู้ใดน้ำมาไว้ก็ใส่ได้เลยถ้าน้ำมาเร็วใส่ถุงหนึ่งใส่สองไร่เลย ถ้าผู้ใดอยากเพิ่มกว่านี่ก็มีสูตรให้เนาะค่ะมีสูตรให้ มีสูตรให้สูตรประหยัดจังได้กับบ่ทอปุ๋ยเคมีเนาะค่ะ มีสูตรประหยัดให้ทักมาส่วนตัวใดเนาะค่ะว่าเฮ็ดจังใด อ่ะก็คงจะรีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งซ้ำนี่เนาะค่ะขอสวัสดีค่ะ